ตอนนี้เนาะค่ะ การเตรียมงานของเฮาเนาะค่ะ ตอนนี้กำลังพากันยกเนาะค่ะ ยกรัศมีพระ พิมพ์พระเนาะจ้ะ พิมพ์รัศมีที่เฮาเผาพิมพ์สุกเรียบร้อยแล้วจ้ะ จะย้ายเนาะจ้ะ ย้ายมาตั้งไว้ตรงหน้าปะรำพิธีเนาะจ้ะ เพื่อเตรียมไว้ให้สำหรับเจ้าภาพและผู้ที่มาร่วมบุญเนาะจ้ะ มาร่วมหล่อ เพราะว่ารัศมีเฮานี่จะเตรียมไว้สำหรับเทเบ้าเอกเด้อจ้ะ เป็นการเททองเบ้าเอกเนาะจ้ะ การยกของเฮาต้องค่อยๆ ระวังเนาะจ้ะ น้ำหนักกะถือว่าหลายอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เฮาควรระวังคือว่าพิมพ์สุกแล้ว พิมพ์จะแตกง่ายจ้ะ เฮาจะต้องค่อยๆ ยก ค่อยๆ วาง ถ้าพิมพ์แตกยามเฮาเทงานออกมาจะเฮ็ดให้งานเฮาเสียหายได้เนาะจ้ะ และเฮาก็เตรียมตั้งหัวโทนไว้ก่อนหน้านี้แล้วเด้อจ้ะ โดยการเอาอิฐบล็อกเนาะจ้ะ อ้อม ตั้งเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเนาะจ้ะ เฮ็ดให้พอดีช่องว่างกับรัศมีพระให้พอดีเพื่อกันการเคลื่อนเนาะจ้ะ และในขณะนี้พิมพ์ของเฮาก็ยังมีความร้อนระอุอยู่เด้อจ้ะ เฮาก็ต้องใส่ถุงมือซอยเนาะจ้ะ ใส่สองมือ ประมาณสองชั้นเนาะจ้ะ เพื่อกันป้องกันความร้อนจากพิมพ์งานของเฮาเนาะจ้ะ และในส่วนข้างในของพิมพ์เฮา เฮาก็ใส่เหล็กประมาณสี่หุน โอบรอบก้อนปูนของเฮา แล้วก็เอาปูนทับอีกเทื่อหนึ่งเพื่อป้องกันเวลาเฮาตั้งพิมพ์ พิมพ์จะได้บ่หัก แล้วก็เวลาเฮายกเคลื่อนย้าย เหล็กนี่ก็จะซอยประคองเนาะจ้ะ ประคองงานของเฮาให้แข็งแรง และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาฤกษ์แล้วจ้ะ สำหรับเททอง เฮาก็เตรียมความพร้อมไว้ให้กับเจ้าภาพเพิ่น ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาในงานเทื่อนี้หลายๆ เด้อจ้า